ดูโอเค
ค่ะสำหรับข้ามโฮมรูมวันจันทร์นะคะ เรื่องที่มิตรจะแจ้งในสัปดาห์นี้เลยก็คือเรื่องแรกในส่วนของการสอบ อย่างของเราเป็นนักเรียนที่เป็น onsite ใช่ไหมคะ ตอนนั้นมีแจ้งไปละบางคนอาจจะยังไม่ทราบ ก็คือเราจะมีการสอบในระบบแบบไหนเอ่ย เอส ดี Exam เช่นเดิมนะคะ ก็คือสอบในโทรศัพท์อุปกรณ์ ทีนี้ของสำรวจตอนนี้อยู่พร้อมเพรียงกันเลย นักเรียนที่เรียน onsite มีใครไม่มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ไหมคะ
แต่เราแต่เราไม่มี
อ่าถ้านักเรียนจะมาสอบที่โรงเรียนอย่างแรกเลย นักเรียนต้องมีความพร้อมในอุปกรณ์ จะแท็บเล็ตโทรศัพท์ หรือแม้แต่กระทั่งอินเทอร์เน็ต ความเสถียรของอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงแบตเตอรี่การใช้งานของนักเรียนด้วย นะคะ ถ้าเกิดว่ามีในส่วนของที่มีพูดไป สี่ห้า ข้อนี้ มีตรงไหนที่ไม่สามารถสะดวกนักเรียนเนี่ย นักเรียนสามารถสอบบ้านได้
โอ้ย
นะคะ แต่ว่าต้องแจ้งนิดด้วย
แต่แต่ไม่ค่อยดี
นะอ่ะแล้วก็เราจะสอบกันวันไหนเอ่ย
วันปีหน้า
สิบเอ็ด สิบสองอ่ะปีหน้าเหมือนไกลนะคะ เปิดปีใหม่มาสักหนึ่งอาทิตย์เราก็สอบกลางภาคเลย
แล้วก็ปิดเทอม
ไม่ปิดเราก็เรียนต่อ
แล้วปิดเทอมวันไหน ยังไม่เนี่ยหยุดพักสักอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอเนี่ย
ช่วง ยังยังไม่มีค่ะ นักเรียนเดี๋ยวถ้าหยุดตอนไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองในวันพฤหัสนี้นะคะ ในคาบลูกเสือเนี่ยจะมีการจัดอบรมออนไลน์ โดยจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ จะมาอบรมในหัวข้อการบูลลี่กัน นะคะ ทีนี้หัวข้อที่จะอบรมของเราเนี่ย
สวัสดีครับ
ใช่อ่ะสวัสดีค่ะข้าวปั้น หัวข้อที่อบรมนะคะของเราเนี่ยจะเข้าพร้อมกันช่วงชั้นที่สองคือม หนึ่งมสองมสาม นะคะ ระยะเวลาแล้วก็กำหนดการเนี่ยเดี๋ยวนี้จะส่งให้นักเรียนอีกทีในไลน์กลุ่มนะคะ รวมถึงลิงก์การเข้าด้วย วิธีการเข้าเดี๋ยวในวันนั้นเนี่ยคงต้องให้นักเรียนเข้าจากโทรศัพท์ของตัวเอง นะคะ เข้าจากโทรศัพท์ของตัวเองใครจะเอาหูฟังเอาอะไรมาด้วยก็ได้นะ วันพฤหัสนะคะ เพราะว่าใช่เพราะว่าเขาบอกว่าต้องให้นักเรียนตั้งชื่อในระบบซูมเนี่ยให้ใส่เลขที่แล้วก็ห้องเรียน ยกตัวอย่างเช่นเรามสองทับสองก็จะเป็นมสองทับสอง แล้วก็ อาชิระแถบทองแบบนี้ค่ะอ่า เลขที่มีเลขที่ไหมเอ่ยอ่ะมีเลขที่ด้วย นะคะ เดี๋ยวตัวอย่างการตั้งชื่อเดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีหนึ่ง กิจกรรมก็จะมีอยู่ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีไปจนถึงเวลาพักเที่ยงของเราก็คือเที่ยง สามสิบห้า นะคะ จะมีการแบ่งกลุ่มด้วยนะ แบ่งกลุ่มในที่นี้เหมือนการเวิร์กช็อปอะค่ะในซูม อย่างนักเรียนเคยเจอการแบ่งกลุ่มในซูมไหมอาจารย์เขาก็จะแบ่งกลุ่มให้เรามีประมาณหกกลุ่มนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนั้นนักเรียนจะต้องเข้าไปร่วมกิจกรรม แล้วก็เปิดกล้องอะไรให้เรียบร้อย นะคะ ในคาบลูกเสือ ส่วนการแต่งกายเดี๋ยวจะแจ้งอีกที อาจจะต้องแต่งในส่วนของตัวที่เป็นชุดลูกเสือเนตรนารีเช่นเดิมนะคะสำหรับนักเรียนใหม่ที่ยังไม่มีเครื่องแบบที่แถบติดนะคะ อันนั้นเดี๋ยวตอนนี้ร้านค้ายังไม่เปิดเนาะเดี๋ยวมิจะถามมิตติ้งทีว่าเราจะรับได้ที่ไหน นะคะ อ่ะคร่าวๆมีประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้หลายวิชามีวิชาที่ในขอบข่ายค่ะนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมว่าจะมีวิชาที่สอบนอกตารางด้วย วิชาเหล่านั้นนักเรียนพยายามตามงานนะคะ อย่างนาฏศิลป์เนี่ยที่มิสดู คุณครูเขามีการสอบเก็บคะแนนโดยการ รำใช่ไหมร้องเพลง ถ้าเป็นนักเรียน onsite เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นออนไลน์ นักเรียนคุณครูเขาให้ส่งคลิปย้อนหลังใช่ไหมถ้าใครยังไม่ได้สอบในคาบนักเรียนตามให้ครบนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรละในคาบของ โฮมรูมนะคะ ก็วันศุกร์เนาะกิจกรรมของเราวันคริสต์มาสนะคะ ในส่วนของนักเรียนที่ onsite เพื่อนๆเขาก็ตกแต่งหน้าห้องไปสำหรับนักเรียนออนไลน์ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมก็แต่งชุดให้สวยงามนะคะ เราจะมาเปิดกล้องพร้อมกันในวันศุกร์ เพื่อนๆก็จะแต่งชุดมาเหมือนกัน นักเรียนออน เออ onsite วันศุกร์ไม่ต้องใส่ชุดพละนะคะ ให้ใส่ชุดเอ่อ ตามเทศกาลเลย แต่ว่าอยู่ในขอบข่ายของความถูกต้องเหมาะสมสุภาพ ไม่ใช่มาถึง แหวกหน้าแหวกหลังกางเกงขาดริ้วมาเลยนะ
จริงไหน
ไม่เอานะแบบนั้น เอาแบบ เอาแบบเรียบร้อยน่ารักนะคะ เรียบร้อยน่ารักนะ จะสีอะไรก็ได้ นักเรียนอาจจะใส่เป็นสีเขียว สีแดง บางคนอาจจะมีดำปะปนมาดำแดง ทองเทาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ตามสไตล์ของนักเรียนเลย อิสระเสรีแต่ว่าต้องเหมาะสมกับสถานที่ก็คือโรงเรียน
เดี๋ยวหนูใส่สายเดี่ยวเลยนี่ เซ็กซี่ ใส่คุณเซเวอร์ดิ
ส่วน คิวใส่ได้นะคะ แต่ว่าข้างในต้องเป็นเสื้อยืดที่ปกปิดเนื้อหนังมังสาของคิวด้วย จะมาแบบสายเดี่ยวเลยไม่ได้
นี่ไม่ใส่หรอ
นะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีข้ามโฮมรูมในวันพุธนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนไปเตรียมตัวที่จะเรียนคาบแรกคาบแรกวันนี้เราเรียนวิชาอะไรเอ่ย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะ โอเค งั้นกลับมาเจอกันอีกทีคาบหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะนักเรียน ออนไลน์สวัสดีค่ะ